ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดประตูใหญ่ ตำบลเสวียด อำเภอท่าฉาง จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ อันนี้อยู่ด้านอยู่ตอนนี้อยู่หลังวัด จะพาทุกท่านมาชม กุฏิกรรมฐาน น่าจะสร้างนานแล้ว นะครับ ดูว่ามีสภาพสภาพเป็นยังไง พอจะบูรณะได้ไหม เป็นกุฏิกรรมฐานเก่าๆนะครับ ที่มา ให้ ดูด้านหน้านะครับ นี่คือด้านหน้า <coughs> ก็ ทรุดโทรมไปตามกาลเวลานะครับ ไม่มีอะไร จีรังยั่งยืนอยู่ได้ แต่ว่าก็ ด้วยสภาพที่ <coughs> คือบรรยาบรรยากาศมันก็วิเวกดีนะครับ แล้วก็กุฏิหลังนี้ ก็เหมาะแก่การ เจริญสติภาวนา เนาะ อันนี้ด้านข้าง ด้านหลัง ด้านหลังนะครับ เป็นกุฏิ เดี๋ยวให้ดูโดยรวมก่อน ให้ดูโดยรวมก่อน ส่วนหลังคา ก็ ดีอยู่บ้าง ด้านล่างนะครับ โดยรอบจะเป็นต้นยางนะครับ ต้นยางนา สูงชะลูดเลย ต้นยางนา ครับ <coughs> เงียบ อันนี้ด้านหลังกุฏิ ก็จะมีลาน ลานเดินจงกรมอยู่ ระยะหนึ่ง ได้อยู่ ครับ อันนี้อีกฝั่งหนึ่ง ด้านข้าง ฝั่งนู้นจะเป็นทิศตะวันออกนะครับ ตรงนี้จะเป็น บ่อน้ำบ่อน้ำเก่าเลยนะครับ บ่อน้ำเก่าแก่ น่าจะสร้าง น่าจะสร้างมา น่าจะอยู่มาคู่มาพร้อมกับการสร้างวัดตั้งแต่แรกนะครับ แล้วก็กุฏิกรรมฐานหลังนี้ พอมาเห็นแล้วมัน ทรงมันได้ครับ ทรงมันได้ เดี๋ยวไปดูข้างในกัน ไปดูข้างในกันดูสำรวจความเสียหาย โอ้ ปลวกขึ้นเยอะเลยครับ เสียดาย ปลวกปลวกปลวก เต็มไปด้วยปลวก ยังมีร่องรอย ของการมาอาศัย อยู่บ้าง เป็นไม้เก่านะครับก็เป็นธรรมดาไม้เก่า ใต้หลังคา อันนี้เป็น เป็นระเบียงเป็นชานข้างหน้านะครับ คาดว่าจะเป็นทางขึ้นตรงนี้ ขึ้นมาปุ๊บโอเค โอ้โหปลวก น่าเสียดายน่าเสียดาย ครับน่าเสียดาย ใจก็อยากบูรณะเอาไว้นะครับ ผมเองอยากบูรณะกุฏิกรรมฐานเอาไว้ เผื่อครูมีครูบาอาจารย์ เผื่อมีอาคันตุกะหล่นแรมมาไกลจะได้อาศัยพำนักพักพิงได้นะครับอันนี้ใต้หลังคา ดูปลวกขึ้นหมดแล้ว ครับ ระหว่างบูรณะกับสร้างใหม่เนี่ยก็คงจะ ไม่ต่างกันมาก โอ้โหปลวกเยอะมากเลย นี่ปลวกขึ้นหมดแล้วนะครับ นี่ปลวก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  ใต้หลังคาปลวก ส่วนพื้นไม้ ที่เราเดินอยู่เนี่ยก็ แข็งแรงอยู่นะครับ ไม้ยังดีอยู่ เพียงแต่ว่าถ้าปล่อยไปนานๆเนี่ยก็ไม่แน่ ก็อาจจะมีปลวก กินกินหมด คือมันเป็นเป็นไม้เก่านะครับเป็นไม้เก่าแล้วคราวนี้ว่า สมัยก่อนโน้นเนี่ยไม้มันดีมากนะครับไม้มันหนาเราเป็นเป็นไม้ที่ดีไม้ที่แข็งแรง โอ้ไปดูข้างในกัน อันนี้ข้างใน โปร่งโล่งนะครับ ดูข้างใน ดูภายในสภาพภายใน เหมาะมาก เหมาะมากสำหรับ ผู้ที่ชอบวิเวกนะครับเหมาะสำหรับการเจริญสติภาวนา นะครับอันนี้ก็ต้อง ระวังหน่อย ว่าพื้นไม้ มีร่องรอยของปลวกหมดแล้วนะครับ ปลวกขึ้นหมดแล้ว ปลวกขึ้นหมดแล้ว ปลวกขึ้นหมดแล้วแต่หลังคาเนี่ยน่าจะเป็นหลังคาที่ซ่อมแซมใหม่นะครับน่าจะมีการเปลี่ยนใหม่ โอ้โห เสียดายเสียดาย ผมชอบทรงมันครับผมชอบทรงกุฏิ ทรงกุฏิแบบนี้ อันนี้หน้าต่าง ก็เปิดออกไว้ เปิดออกไว้อันนี้ข้างหลังนะครับ ข้างหลังก็ ตรงนี้ก็จะเป็น ลานสำหรับเดินจงกรมนะครับ เดินจงกรมได้อยู่นะครับ ประมาณ สามเมตรได้ สามเมตรได้อยู่ ครับเดินจงกรมเดินกลับไปกลับมานะครับ ก็ อันนี้ก็ดูสภาพนะครับ ปลวกขึ้นหมดแล้วนะครับ ปลวกขึ้นหมดแล้ว ก็ดูว่าจะบูรณะได้ยังไงมั่ง อันนี้ประตู ประตูบานนี้ก็น่าจะเป็นประตูบานเพิ่งมาเปลี่ยนใหม่ น่าจะมีการเพิ่งมาเปลี่ยนใหม่ โอเค เดินต้องระวัง ครับอันนี้ ปลวกขึ้นหมดแล้ว ครับ ก็เดี๋ยวจะลองคุยกับพระอาจารย์ดูครับว่า จะบูรณะใหม่ หรือว่า จะสร้างใหม่แต่ว่าทำเป็นทรงเดิมนะครับ เพราะว่าเท่าที่ดูแล้วเนี่ย สภาพ ถ้าบูรณะก็ไม่น่าจะไหวแล้วนะครับเพราะว่าดูปลวกขึ้นมาแล้ว นะครับ โอเค เนี่ยปลวกหมดแล้ว ใต้หลังคา โอเคนะครับ เดี๋ยวมีความคืบหน้ายังไง เดี๋ยวให้คุยกับพระอาจารย์ก่อนเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ เหมาะมากเหมาะมากเหมาะมากดู ดูรอบนอกนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นสวนปาล์มนะครับ เป็นสวนปาล์มของชาวบ้าน นะครับอันนี้อันนี้ก็สุดเขตวัดแหละ ครับ ครับผม เดี๋ยวยังไงมีความคืบหน้ายังไง คุยกับพระอาจารย์ก่อน ว่าจะยังไงนะครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ